เดี๋ยวยูมันจะบอกพี่เตี้ยก่อนนะตอนนี้ไม่มีปัญหา,า,ารับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่อินบ็อกซ์ข่าวสดทุกช่องทางขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ